หนูซื้อไม่เป็นอ่ะ
ซอยจุ
ฮะ ซื้อไม่เป็น
ก่อนวันหยุด
เอ้า ไปซื้อที่เขาค้นเขารับไง
นะแอดจะจุให้ชิมนะครับ
เราก็ซื้อในเว็บก็ไปเต
มันมี มันไม่มีมีซ้อนเดียว
ไอ้เลย
อ้าวจิ้ม
ในเว็บ เดี๋ยวเพื่อนหนูซื้อเป็นหนูต้องให้
ผมผมมากินดิบ
ในเว็บ
ให้เพื่อน
มีซ้อนอันเดียวดิ
เออก็
ซื้อง่ายๆไม่ได้ยากดาวน์โหลด
จับจุบเลยนะเนาะ
โอ้ไม่ได้
ก่อนวันหยุดก่อนวันหยุดนะครับ
มันต้องผสมกันดิ
ต้องมัน
เออก็
เอาผ้าคีริ้วผ้าคีริ้วผ้าคีริ้วก่อนเลยนะ
มีโหลด เรื่องการพนัน
ผ้าคีริ้วห่อตับเด้
ต้องในเว็บที่มันคงที่เขาบ่โกง
ผ้าคีริ้วก่อน
แล้วพี่ออนเว็บ
อืม
เป็นเว็บไอ้ของป้า
แต่หนูเคยเล่น
อืมของป้าที่เคยถูกเป็นแสนสองแสนน่ะป้าติ๋มน่ะ ที่ที่รถขั้นที่ใบน่ะที่บ่เห็นดอกแค่นั้นเว็บนั่นแหละแค่นั้นเขาทั้งสองเว็บเลย
จุ อืมเป็นไง
หวยชุดเขากระจาย
ขมขม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอืมแซ่บ
บอสที่
อีหลีอีหลี
จริงเหรอ
เวลาเรากินดิบอ่ะ
อันนี้บ้าน
บุกินเพิ่มเราบุกิน
ว่า
มันก็เข้าไปเวลาแท่งเวลาปาดแล้วก็ถอดแล้ว
มันขาดเนื้อมันนะถ้ามีเนื้อมันนะ
เอา
ก็
เนื้อแกเอาไปนี่ป่ะ ลองชิมดูนะครับ ปกติเลย
อ่านเลยอ่านยังไว้เลยแสดงว่าว่างไงเนาะ
อืมขมอำลับ
โทรศัพท์กล้องชัดเนี่ย ขี่ลานเซลนะนี
อ่อม นะครับอันนี้อ่อมสูตรพี่ดำนะครับ
่
อ้อมอ้อมหยัง
อ่อมเนี่ยอ่อมเนี่ย
เอาเนี่ย
เออก็ว่าอ้อมเนี่ยอ้อมหยัง
อันนี้เป็น <coughs> หมูหัน เก็บตกนะครับอันนี้เก็บตก เอามาชิม สูตรพี่ดำนะครับจังหวัดตราด
ถ่ายคลิปเร็วเฮ้ยเจน
อืม แซ่บมาก แซ่บครับ ใส่ใบกะเพรา
อีตู้
นะครับผมผักอีตูป่ะ
อืมไอ้ตู้
อืมหอมหอมหอม โอ้ใบกะเพราอะไรใบแยกแยกไม่ออกนะ
มันชิมก่อน
ถ้าสองทุ่มเยอะ
โอ้มันสิพอบ่
แก้ว เฮ้แก้ว
ต้องเขา
มันก็มันไม่พอฮะ
แก้วอันนี้แก้วอันนี้ผ่านไหม
โอ้เหลือ
ผ่านผ่าน
ต้องเขา
ไม่กินได้ยังอันนี้อันนี้เอามา
ได้แล้วครับได้แล้วครับเออสดได้เลยช้อนใครช้อนมัน
อืมยัง
อันนี้ตัวยงกินกิน
ช้อนใครช้อนมันเด้อ
กินอ่อมพี่อะแกลองนี้ ขาดอะไรแกบอกผมด้วยนะ
ไม่เจอเนื้อเลยเจอแต่ผักเลยเนี่ย
เนื้อเนื้อ เนี่ย
ร้อนเด้อลูกพี่
แกจะคิดอะไรมากมายจานละสามสิบบาท
กรอบพี่เขียวบ่
คุณนะ
ไม่
ย่างจนกรอบแบบมัน นี่เลยทีละ
ฉีกเลยครับอันนี้ ฉีกเลย อืมข้าวเหนียวสกล
ถ่ายข้าวเหนียวใหม่เห็นไหมข้าวเหนียวใหม่สกุล
เออข้าวเหนียวใหม่สกลนะครับ
ถ่ายข้าวเหนียวใหม่สกุลเห็นไหม
ร้อนร้อนร้อน
เอาทุกคนทุกคน
เนี่ยลูกโดด ลูกโดดหรือว่า
พูดแซ่บแซ่บ
นี่แต่ก็คุยกันนี่นะ
หืม
ตับ
แซ่บ
สดสด
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ได้ไหมเออนี่ลองก่อน
ข้าวเหนียว ออมเนื้อ แซ่บ รอบเย็นรอบเย็น
เป็นอะไร
เออเออเออ
นี่ครับ พรุ่งนี้ยังไม่ได้หยุดงานนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าวันนี้สามสิบก็ยังทำงานกันอยู่นะครับ
ไทยหาอะไรกินอยากกินจุเนื้อว่างั้น
ทีมงานคุณภาพ
โอ้โห ดำ มึงไปทำจุเนื้อกินกันดีกว่า ตาย คนไทยอะไร
เราเน้นผักนะครับพี่พี่เขาเน้นผัก ข้าวเหนียวสกล
ขมขมดิ
อันนี้นี่อันนี้อันนี้ผมย่างแห้งๆมาเลยนะนี่เดียดฉีกกินได้เลยเด้อ แบบนี้
อืมเฮ้ยกระละขึ้นห้องนอนเลยพอดี
อืม
ขนมข้าวเหนียวผอมมันเนี่ยโอ้โหอย่างร้อนอ่ะอร่อยนะเธอข้าวเหนียวร้อนๆเงี้ย
ข้าวเหนียวใหม่สกลถ่ายข้าวเหนียวใหม่สกลไป
ใช่
เธอข้าวเย็นไม่ค่อยอร่อย
โอ้ยเว้าแล้วมื้ออื่นสิแช่ไว้จะกิน
ข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ย
เออใส่ข้าวเหนียวไว้เองก็ย่างซี่โครงกินก็
ดีกว่า เออ
พี่พรุ่งนี้พรุ่งนี้แช่ข้าวเหนียวด้วยนะ
เราจะพาไป
เออแช่ข้าวเหนียวไอ้ไอ้ถ้าไข่เนาะพี่กบ
พูดเบาๆไม่ค่อย
อืม
เออ
ไปนู่น
ถ้าไข่ร้อนๆโอ้ยข่อยสิบ่อ้วนบ่เนาะเนาะ
พาไปกินเบียร์ปะเนี่ย
แจ้งจะกินวันไหนแจ้ง ข้าวเหนียวเลยข้าวสารอ่ะ
โอ้ยอยู่นั่นข่อยเจ้าไปให้ข่อย กินบ่ทันแล้วเดี๋ยวมันสิดำก่อน
นั่นแหละเอาลองมาจิ้มมันซื้อแต่มันบ่มีกลิ่นหอมไง
เดี๋ยวมันสิมอดก่อน
ถ้าเป็นข้าวข้าวขอหกเนี่ยมันจะหอม
อ๋อ ลุงลาแซ่บหมูป่ะ
เออแซ่บหมูจ้า
เออหมู
เออแซ่บหมู
กินคำใหญ่ๆ
โอ้
นี่เดี๋ยวเราก็พอหันหลังอีกทีหนึ่งลุงละหาย
อ่า
ลุงละหาย
<laughs> สุดเขา
สุด ลุงละหายเออ มื้อนี้ก่อนวันหยุดนะครับแต่พรุ่งนี้ก็ยังได้ทำงานนะครับหนึ่งวันอีกหนึ่งวัน
อีกหนึ่งวันจะไม่ค่อยเยอะ
พรุ่งนี้
อันไหนแก้วแข็ง หรือโบกกันได้
จิ้มนะครับแล้วนี่
อันนี้แก้วเราขาว
ฮะอ่ะ พี่กินแก้วเดียวผมอ่ะ
กินได้หมดถ้าสดชื่น
เอออ่ะ นี่กันนะพี่น้องเป็นไร
ไม่ใช่
เอ้ติดหลายแล้วเด้ไอ้ไอ้ล็อตใหม่นี่เจ็ดร้อยกว่าคนแล้ว
โอ้ไม่รอดบ่
ไม่น่าเชื่อมันจะเข้ามาถึงห้าร้อย
ภาคอีสานน่ะ
พอชมคลิปของงานเลี้ยงนะครับแต่อันนี้ชุดคลิปนี้เอาออเดอร์ไปก่อน
แค่สิบห้ามื้อสิบหกมื้อเอง
ผม
นะครับผม
ผมถึงใจป่ะ
แต่คลิป ของงานเลี้ยงเมื่อวานนะครับ
โอ้
ดีนะข่อยบ่เอา
มันแซ่บเลยมั้ย
กำลังจะตัดนะครับผม
ทิ้งนะ
มันถูกกันกับข้าวเหนียวร้อนๆไง
เจอกันนะครับผม รอชมนะครับสวัสดีครับ